เด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาทดลองวิทยาศาสตร์กันนะคะเราจะมาทำลาวาแลมโอ้
เราว่าแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์อุปกรณ์ของเราก็จะมีขวดเปล่าอยู่หนึ่งขวดนะตรงๆครับอามีน้ำดื่มแล้วก็มีอันนี้เรียกว่าอะไรคะ
แล้ว ไม่มีน้ำ น้ำน้ำ
น้ำมันพืชแล้วอันนี้เราเรียกว่าเม็ดฟู่นะคะแล้วก็มีสีผสมอาหารอันนี้สีอะไรคะ
น้ำ เสียแดง
สีแดงอันนี้สี
เขีย
สีเขียวอ่ะดูนะคะคุณครูจะเทน้ำลงไปที่ในขวดของเรานะคะเทลงไปประมาณเท่านี้นะคะเสร็จแล้วคุณครูก็จะเทน้ำมันพืชลงไปค่ะ
ว
เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
มันจะ
มันจะเป็นยังไงนะ
มันจะมีควันออกมา
เดี๋ยวเราเทน้ำมันพืชลงไปเยอะๆเลย
มันจะมีควัน
โอ้ยดูสิคะ
เป็นควันไหมอ่ะ
นี่ เด็กๆเอาดูสิมันเป็นยังไงคะ
บอก มันบอกเลย
เด็กๆสังเกตเห็นไหมว่าน้ำมันจะอยู่ข้างล่างน้ำมันพืชมันจะอยู่ข้างบนเห็นไหมคะเนี่ยเพราะว่าน้ำมันมีความหนาแน่นกว่าน้ำมันพืชน้ำมันพืชมันก็เลยไม่ลงไปไม่ผสมลงไปในน้ำอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะคนนี้จะหยดสีลงไปเด็กจะเอาสีเขียวหรือสีแดง
เขียว
อ่ะสีแดง อ่ะสีแดงก่อนนะ
สีแดงก่อน
อุ้ยเด็กๆดูสิมันหยดลงไปมันไม่หล่นลงไปเลยดูสิมันลงไปข้างล่างแล้วเห็นไหมคะอุ้ยเป็น
หล่นลงไปนิดหนึ่งนะ
กลมๆเลยอ่า
มันหล่นลงไปนิดหนึ่งนะ
เดี๋ยวคุณครูหยดลงไปก่อนนะลงไปแล้วยังคะ
ลงแล้ว
เพราะว่าสีมันก็ อ่าลงไปยังเดี๋ยวดูนะคะ
ลงแล้ว
อ่าใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีกค่ะ
พอแล้ว
ใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอีกใส่ไปอ้ีกอ่า
พอแล ว
สีลงไปแล้วนะคะอ่ะต่อไปเด็กๆคุณครูจะใส่เม็ดฟูลงไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ผู้เนี่ย ผู้ทำไม
อ้าวอุ้ยเด็กๆดูสิ เด็กๆดูเห็นไหมคะ อ่า
สีส้มเลย
มันเป็นไงบ้างลูกเป็นไงบ้างนั่นสีมันสีมัน
โอ้ ย
ขึ้นมาแล้วสีมันขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ
คุณครูคะเมื่อกี้พูดจมเลย
อ่าเดี๋ยวคุณครูใส่ไปอีกนิดนึง
สีส้มมาเลยอ่ะ
อืมมันจะได้ฟูเยอะๆเลยโอ้ ว้าว
ว้า
โอ้เด็กๆดูสิ
ว
เด็กเห็นไหมคะลาวาใช่แล้วมันเป็นลาวาหรือเปล่าดู
ระวั ง ระวัง
นี่เห็นไหมมาแล้ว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 
ระวังใจเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ
ระวังมาแล้วมาแล้วอุ้ย
้ มันเป็นสีส้มเลยเพราะว่า
คุณครู
เม็ดฟูครูเป็นสีส้ม
เคยดูระบาย
อยากเข้ามาใกล้ๆค่ะโอ้ สีสวยไหมคะ
สวยค่ะ
ว้าวสวยไหมคะ
สวยค่ะ
โอ้ดูสิโอ้ยมันเป็นเม็ดๆเต็มเลยลูกเห็นไหมคะมันเป็นเม็ดๆตรง